สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง วัฒนธรรมชาวพุทธในการลุก การนั่ง และการกราบ
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน สำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ คือเรื่องของการลุกนั่งกลับเท้า แล้วก็การกราบไหว้ ธรรมทายาททุกท่านเมื่อบวชเข้ามาแล้ว เราเองก็มีหน้าที่ในการฝึกฝนอบรมตนเอง หลังจากนั้นแล้วจึงไปทำหน้าที่เป็นครูหรือเป็นต้นแบบให้กับชาวโลกเขาต่อไป ดังนั้นพวกเราเองเมื่อบวชเข้ามาแล้วจำเป็นจะต้องฝึกหัดขัดเกลา ทั้งกิริยาอาการ ทั้งเรื่องหยาบเรื่องละเอียด ทั้งภายนอกและก็ภายใน ให้เกิดความน่าเลื่อมใส เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาของญาติโยมสาธุชน ทีนี้เนื่องจากว่า เมื่อเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ญาติโยมสาธุชนเองเขาก็ไม่ทราบหรอกว่าพวกเรานั้นมีคุณธรรมความดีงามอะไรมากน้อยเพียงไหน ดังนั้นสิ่งที่จะปรากฏ ให้เขาได้สังเกตเห็น แล้วก็ทำให้เกิดความเลื่อมใส ในบุคลากรของพระพุทธศาสนาคือพวกเราที่เป็นพระภิกษุ แล้วก็ทำให้เขามีจิตใจ อยากจะสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาต่อไป เขาจะรู้ หรือมีความเลื่อมใสได้ ก็ต้องอาศัยการมองพวกเราจากภายนอกนี่เป็นจุดตั้งต้นก่อน ดังนั้นพวกเราเอง จำเป็นจะต้องฝึกฝนอบรมตัวเองทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งนอกทั้งใน ซึ่งสำหรับวันนี้ จะได้นำข้อแนะนำ สำหรับการฝึกแบบหยาบในภายนอก คือเรื่องของการลุกการนั่ง การกลับเท้า และก็การกราบไหว้ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เนื่องจากว่าพวกเราเอง เวลาเรานุ่งเราห่มนั้นเราไม่เหมือนฆราวาสเขา การจะลุกจะนั่งอะไรทั้งหลายก็จะต้องระมัดระวังให้ดี ถ้าเกิดไม่ระมัดระวังเป็นอย่างดีแล้ว บางครั้งเดี๋ยวอาจจะมีอาการหรือกิริยาที่ไม่น่าดูน่าชมขึ้นมา ดังนั้นก็ขอให้ธรรมทายาทได้ตั้งใจ ที่จะศึกษาเรื่องของการลุกการนั่ง การกลับเท้าแล้วก็การกราบไหว้ ซึ่งพวกเราจะได้ชมในลำดับต่อไป
การกราบ การกราบมาจากคำว่า อภิวาท คือการหมอบลงที่พื้น พร้อมกระพุ่มมือ เป็นกิริยาอาการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด การกราบพระรัตนตรัยต้องเป็นการกราบที่ถูกต้องถึงจะได้บุญมาก พระภิกษุผู้เป็นต้นบุญต้นแบบจึงต้องกราบให้ถูกต้องด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ คือให้อวัยวะสามส่วนจรดพื้น คือเข่าสอง มือสอง หน้าผากหนึ่ง รวมเป็นห้า เรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์ หรือการกราบที่ประกอบด้วยองค์ห้านั่นเอง การพนมมือ มืออยู่ระหว่างลิ้นปี่ ตั้งชันขึ้น สี่สิบห้า องศา นิ้วชิดติดกัน มือไม่แบนเกินไป ไม่ตูมเกินไป นิ้วไม่กาง มือไม่ตก นั่งตัวตรง หลังไม่งอ ทั้งกรณีที่นั่งและยืน การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ มีขั้นตอนปฏิบัติทั้งหมด สี่ จังหวะ โดยเริ่มจากท่าเตรียม คือท่านั่งคุกเข่าเทพบุตร เข่ายันพื้นห่างกันพอสมควร ปลายเท้าตั้งชิดกัน จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้น ประนมระหว่างลิ้นปี่ นิ้วชิดติดกัน มือไม่ตก จังหวะที่สอง ยกมือประนมขึ้น นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้จรดตีนผม ก้มศีรษะเล็กน้อย จังหวะที่สาม โน้มศีรษะลงกับพื้น จังหวะที่สี่ กราบลงไปกับพื้น ศอกต่อเข่า หน้าผากติดพื้น ฝ่ามือห่างกันประมาณหนึ่งคืบ พอให้ศีรษะวางกับพื้นได้ เสร็จแล้วยกมือขึ้นพนมระหว่างลิ้นปี่อีกครั้ง และทำต่อไปจนครบสามครั้ง เมื่อกราบสามครั้งแล้ว ให้จบโดยการยกมือที่พนมขึ้นจรดหน้าผาก เหมือนจังหวะที่สอง แล้วลดมือลงพนมระหว่างลิ้นปี่ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ข้อควรระวัง ขณะที่หมอบกราบนั้น ต้องพึงระวังอย่าให้ก้นโด่งขึ้นจะดูไม่งาม
กราบ
การกราบให้พร้อมเพรียงกัน
กราบ
ให้ฟังเสียงผู้นำกราบทุกครั้ง ไม่ก้มกราบก่อนเสียงนำกราบ
กราบ
เมื่อก้มกราบ หน้าผากแตะกับพื้นอย่างถูกต้องแล้ว ให้นับในใจ หนึ่งถึงสอง แล้วลุกขึ้นทันที โดยสังเกตจากการชำเลืองเล็กน้อย มองคนที่อยู่หัวแถว หรือด้านข้างซ้ายมือ และที่อยู่ตรงหน้าของเรา จะทำให้ลุกขึ้นและหมอบกราบพร้อมเพรียงกัน การกราบที่พร้อมเพรียงกัน นอกจากจะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ยังนำมาซึ่งความเลื่อมใสแก่บุคคลผู้ยังไม่เลื่อมใส และยังความเลื่อมใสให้มากขึ้นแก่บุคคลผู้เลื่อมใสแล้ว ทั้งยังเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีงามแก่สาธุชนผู้มาในภายหลังอีกด้วย สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุข การลุกนั่ง การเปลี่ยนเท้า การลุกยืน เดิน นั่ง หรือนอนของพระภิกษุนั้น หากเราจะปฏิบัติเหมือนฆราวาสแล้ว ก็จะดูไม่งาม เนื่องจากเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุนั้นไม่เหมือนกับฆราวาส ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องฝึกอิริยาบถ การลุก การยืน การเปลี่ยนท่านั่งต่างๆ เพื่อเป็นการฝึกตนเองให้มีคุณธรรม น่าเคารพกราบไหว้ ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาต่อไป การลุกยืนมีสี่จังหวะ เริ่มจากท่านั่งพับเพียบ จังหวะที่หนึ่ง นั่งคุกเข่า จังหวะที่สอง ตั้งเข่าซ้ายหรือขวาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น จังหวะที่สาม ยืนขึ้น ให้เท้าซ้ายหรือขวาข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างหลัง จังหวะที่สี่ ดึงเท้าเข้ามาชิดกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการลุกยืนขึ้น จะต้องมั่นคง ไม่เซไปข้างหน้าหรือข้างหลัง เป็นการฝึกสติ และจะทำให้ดูสง่างาม น่าเลื่อมใส การนั่งพับเพียบมีทั้งหมดสี่จังหวะ โดยเริ่มจากท่าเตรียม คือท่ายืนตรง จังหวะที่หนึ่ง ถอยเท้าซ้ายหรือขวาข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลัง จังหวะที่สอง ย่อเข่าซ้าย ตั้งเข่าขวา หรือย่อเข่าขวา ตั้งเข่าซ้าย อย่างใดอย่างหนึ่งตามถนัด จังหวะที่สาม นั่งคุกเข่า จังหวะที่สี่ นั่งพับเพียบซ้ายหรือพับเพียบขวา การนั่งพับเพียบจะต้องนั่งให้ตัวตรงและไม่เท้าแขน เพราะจะทำให้ดูไม่งาม การกลับเท้าท่านั่งพับเพียบมีสี่ขั้นตอน จังหวะที่หนึ่ง ใช้มือขวาหรือซ้ายข้างใดข้างหนึ่ง แบฝ่ามือลงดันพื้น จังหวะที่สอง โน้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับยกก้นขึ้นเล็กน้อย จังหวะที่สาม กลับเท้าด้านหลัง จังหวะที่สี่ นั่งพับเพียบลง เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย การเปลี่ยนท่านั่ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนท่านั่งจากพับเพียบซ้าย ไปขวา คุกเข่า หรือขัดสมาธิ ทุกๆอิริยาบถที่กล่าวมา ต้องกลับเท้าจากด้านหลัง ไม่ควรกลับเท้าจากด้านหน้า เพราะจะดูไม่งาม ผู้ที่สำรวมมือเท้า กาย วาจา และใจ ยินดีกับอารมณ์ภายใน มีจิตมั่นคง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นพระภิกษุที่แท้จริง
เมื่อพวกเราได้ชม แล้วก็ได้รับคำแนะนำ ในเรื่องของการลุกนั่งกลับเท้าและก็การกราบไหว้แล้ว พอทราบอย่างนี้แล้วต่อแต่นี้ไป พวกเราก็คงจะได้ฝึกฝนกันอย่างจริงๆจังๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการกราบอยากจะฝากไว้นิดนึงว่า ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยซึ่งรวมกันเป็นหมู่ใหญ่ แล้วยังกราบไม่พร้อมกัน ก็จะทำให้ดูกระโดกกระเดกเนี่ยไม่น่าดูไม่น่าชมไม่เป็นแบบอย่างให้กับสาธุชนเขา เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราฝึกเรื่องของการกราบนี่ให้พร้อมกันแล้วก็ขอฝาก ทางพระพี่เลี้ยงได้ช่วยแนะนำในเรื่องของการกราบด้วยเพราะว่าถ้าหากพวกเรามีความพร้อมเพรียงกันแล้ว ความน่าดูน่าชมความน่าเลื่อมใสศรัทธาก็จะเกิดขึ้น เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าสุขาสังคสะสามัคคี หรือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนี่ก่อให้เกิดความสุข ก็หวังว่าต่อแต่นี้ไปธรรมทายาทจะได้รู้จักวิธีการและก็สามารถปฏิบัติเรื่องของการลุกการนั่งการกลับเท้าแล้วก็การกราบไหว้ได้อย่างถูกต้องต่อไป สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของผู้ได้โอกาสก็คือ ช่วงจังหวะที่มีโอกาสได้มาตักตวงความบริสุทธิ์ให้แก่ตนเองด้วยการบวช เพราะเป็นโอกาสที่จะได้มาเติมความบริสุทธิ์ได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ซึ่งคนในโลกนี้ก็ยากที่จะได้รับโอกาสค่ะ ธรรมทายาทแปลว่า ทายาทแห่งธรรม ผู้รับมรดกธรรม ธรรมทายาทหมายถึง ผู้รับช่วงธรรมของพระพุทธเจ้ามาธำรงรักษาไว้ ด้วยการศึกษาเล่าเรียนท่องบ่นทรงจำ นำไปประพฤติปฏิบัติตาม และแนะนำสั่งสอนผู้อื่นต่อๆไป หรือด้วยการปฏิบัติตามโดยเริ่มตั้งแต่ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา คำว่าธรรมทายาทในที่นี้ อาจเป็นพระภิกษุ สามเณร หรือเป็นคฤหัสถ์ที่เป็นท่านชายหรือท่านหญิงก็ได้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พระสาวกเป็นธรรมทายาท ไม่สรรเสริญการเป็นอามิสทายาท คือผู้รับมรดกทางวัตถุ อายุของพระพุทธศาสนานั้นก็เหมือนกับอายุของมนุษย์ หากมีการสืบทอดต่อเนื่องกันไป ก็เรียกได้ว่าอายุของพระพุทธศาสนานั้นยังคงอยู่ โดยมีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ครบองค์สาม กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา คำธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิตติวงศ์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ